สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 แล้วนะคะ หน่วยหนูน้อยน่ารัก วันนี้เรียนวันที่ 1 นะคะ เรียนเรื่องมารยาทในการฟังและการพูดค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาท่องคำคล้องจองหนูน้อยน่ารักก่อนนะคะ ท่องไปพร้อมๆครูเข็มเลยนะคะเด็กๆ คำคล้องจองหนูน้อยน่ารัก หนูน้อยน่ารัก ยิ้มทักทายกัน เจอกันทุกวันกล่าวคำสวัสดี มีเธอมีฉันอยู่กันดีๆ เป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน เด็กๆสุขสันต์สุขกันจริงเอ่ย ในคำคล้องจองบอกว่าการที่จะเป็นหนูน้อยน่ารักนั้นเด็กๆต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องรู้จักยิ้ม และก็ทักทายผู้อื่นนะคะ กล่าวคำสวัสดีด้วยค่ะต่อไปนะคะ คุณครูเข็มจะพาเด็กๆไปดู มารยาทในการฟังและการพูดที่ดีนะคะ ว่าควรปฏิบัติอย่างไรค่ะ การปฏิบัติตนเป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดีนะคะ เด็กๆก็อย่างเช่น เมื่อมีผู้อื่นพูดอยู่ เด็กๆไม่สมควรที่จะพูดแทรกขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะพูด เราควรยกมือขออนุญาตที่จะพูดก่อนนะคะ การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นก็อย่างเช่น เมื่อมีเพื่อนพูดอยู่ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะพูดแซงนะคะ เด็กควรที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี เมื่อมีเพื่อนพูด ควรจะตั้งใจฟังเพื่อนให้จบ เพราะเวลาเมื่อเราออกไปพูด เพื่อนๆก็จะได้ตั้งใจฟังเราไงคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเข็มขอให้เด็กๆกลับไปทบทวนเรื่องมารยาทในการฟังและการพูดนะคะ วันนี้ไม่มีใบงานนะคะเด็กๆ คุณครูจะให้เด็กๆกลับไปปั้นดินน้ำมันนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ